ชาวราศี ธนู ชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้ สำหรับเรื่องของงาน เรื่องของเงิน ชาวราศีนี้จะมีในเรื่องของการลงทุน มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือบางท่าน ไปเจออสังหาริมทรัพย์ดีๆ ไปเจอที่ดินสวยๆแล้วอยากจะได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นจะมีในเรื่องของการลงทุนส่วนในเรื่องของงานชาวราศีนี้ ให้ระวังเรื่องของอะไรขี้ปากขี้ฟันที่ละขา จะมีในเรื่องของการซุบซิบนินทาจะมีในเรื่องของการหักหลังจะมีในเรื่องของการ คดการโกงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องบอกว่าขอให้ชาวราศีธนูเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเอกสาร ขอให้มีความรอบคอบ ถ้าไม่เข้าใจในเนื้อหาในนั้นก็ควรจะหาคนที่ มีความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นภาษาทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นในทางภาษาเรื่องของการเงิน นะชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16 ธันวาคมจนถึงวันที่15 มกราคมที่รักขาเอาสำหรับชาวราศีนี้เนี่ย เป็นนักเสี่ยง เป็นนักสู้ เขาเรียกว่าชอบทั้งเสี่ยงชอบทั้งความเสี่ยงชอบทั้งความเสียว เพราะนั้นชาวราศีธนู เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ งาน เนี่ยจะเกิดขึ้นกับชาวราศีนี้หรือชาวราศีธนูจะได้เจอ ใครบางคนแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงก็คือ เรื่องของงาน หรือบางท่านอาจจะไปเจอสถานที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าถูกชะตา อยากจะทำธุรกิจอยากจะเปิดร้านอยากจะเปิดรวงอยากจะทำอะไรที่ต่างไปจากเดิม เนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้การเริ่มต้นใหม่ๆงานที่จะต้องเข้ามาหาชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากๆแต่ไพ่ใบเนี้ยเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติก็จริง แต่อีกในหนึ่งเป็นเรื่องของโชคลาภนะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ชาวราศีธนูมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของ ยานพาหนะที่ราคารวย นะแต่ก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ วันสองวันยังไม่ได้ไปอ่านเลยมีบางคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์ในรูปแบบ อาจารย์ก็ไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่า มีทั้งคอมเมนต์ที่ดีก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ไม่ดีอาจารย์แนะนำว่าถ้าร้านนี้ไม่อร่อยไม่ถูกปากก็ย้ายร้านอื่น ง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปนู่นอยากให้รัฐบาลทำแบบนี้เพื่อฉันฉันจะได้มีชีวิตที่ดีช่วยตกเอาปลามายัดใส่ปากกูเลยช่วยเคี้ยวให้กูหน่อยได้ไหม แต่ตัวเองไม่ทำอะไรแล้วก็มาโทษหมอดูโทษโชคชะตาแต่ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรจากการกระทำเดิมๆนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เรื่องของการเดินทาง แต่ถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีธนู จะโชคดีมาก หมายความว่าที่ผ่านมา ทำแล้วก็โดนหลอกทำมาแล้วก็พังไม่เป็นท่าแต่ตรงนี้ ถือว่าโชคชะตาได้นำพาชาวราศีธนูหรือว่าสวรรค์กำลังส่งกำลังบางอย่างลงมาหาชาวราศีธนูที่ถูกจังหวะ ถูกที่ ถูกเวลาถูกบุคคล ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดที่ราคา หลายๆท่านกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอยากจะสร้างบ้านขายอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินวางโครงการต่างๆแล้วก็ซอยขายย่อยขายอันนี้ถือว่าเลิศเพราะอะไร การเงินขึ้นมาไม่นานหรอก เพราะนั้นสิ่งที่เรากำลังตัดสินใจในเดือน เมษายนนี้ชาวราศีธนูจะได้รับข่าวดีหรือเอกสารต่างๆอาจารย์ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปต้องใช้ในเรื่องของอะไร อดทนในการรอคอยนะว่ากันแบบนี้ด้วย character ของชาวราศีธนูเนี่ย <coughs> เป็นมีเงินไม่ได้ มีเงินไม่ได้ต้องเกิดการหมุนเกิดการไหลเวียนเป็นแบบนี้เพราะชาวราศีนี้ชอบหมุนเงิน แล้วก็เป็นราศีหนึ่งที่ชอบเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของอะไร หวย เนี่ย แต่ชาวราศีเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดมายากจนเกิดมาผ้าอ้อมก็แทบจะไม่มีจะใส่เกิดมาพ่อไปทางแม่ไปทางร่ำเรียนก็ไม่ได้เรียนสูงเหมือนชาวบ้าน แต่ด้วยบุญวาสนา ทำให้ชาวราศีนี้ มักจะไปถึงเป้า90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะจะไปถึงเป้าหมายโดยไม่ยากไม่เย็นถึงแม้ว่าจะมีแรงเสียดทาน แต่ก็ต้องเข้าใจว่าชาวราศีนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าความจำดีเลิศ นะแต่บางครั้งความจำดีเลิศแต่ถ้างานมันเข้ามาเยอะมากมายมันก็ไป แบบเหนื่อยเหมือนกันอ้าว อันนี้คือภาพใหญ่ๆสำหรับการพยากรณ์ท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็ add ไลน์มาที่094 419 8566 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง094 781 4568ที่ราคาส่วนในเรื่องของรายละเอียดก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะเข้าไปดูด้านล่าง ท่านใดอยากจะออกแบบโลโก้ตามหลักฮวงจุ้ยสีอะไรดีสัญลักษณ์ควรจะเป็นรูปแบบไหนดีก็อยู่ในรายละเอียดด้านล่างโดย ทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวเราว่ากันเลยสำหรับชาวราศีนี้ เรื่องของธุรกิจอาจารย์แนะนำว่าถ้าจะเริ่มทำ การใดๆก็แล้วแต่ในเดือนนี้ไม่ควรจะแพร่งพรายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การตัดสินใจ ของชาวราศีธนูถือว่ามีความสำคัญมากไม่ต้องแพร่งพรายให้ใครบางครั้งบางอย่าง เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครมารู้เราทุกเรื่อง ส่วนในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนการเงินต่างๆในช่วงจังหวะนี้ถือว่าไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ ยังไม่ต้องขอหัวหน้าอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นต้องต่อสู้กับความรู้สึกของสิ่ง แวดล้อมด้วย นะแล้วท่านใดกำลังวางแผนว่าอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจบางท่าน กำลังตัดสินใจ จะทำธุรกิจ ทางออนไลน์ถามว่าในสนามนี้มันเต็มหรือยังยัง บางคนยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำบางคนยังไม่ได้คิดด้วยซ้ำแล้วบางคนก็ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิชาโดยเฉพาะวิชาชีพ ถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องแต่ก็ต้องดูเบื้องหลังด้วยว่าคนที่กำลังสอนเรา ครูที่กำลังให้ความรู้เราเป็นครูของจริงหรือเปล่า เขามีความรู้ในด้านนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่เก่ง จะไปเรียน MBA ก็ไม่เข้าท่าเข้าทาง แล้วจะไปเรียนกับใครดีล่ะอาจารย์ พิมพ์รีพลาย อันนี้ครูตัวจริงเลยเริ่มจากเด็กยากจนเด็กไม่มีตังค์แล้วร่ำรวยมาจากออนไลน์ถ้าจะทำธุรกิจออนไลน์ลองศึกษา น้องพิมพ์ริพายนี่คือครูตัวจริงอาจารย์บอกเลยอย่าไปถามโค้ชจะทำยังไงดีว่ามันจะขายคอร์สให้ แล้วขายแพงด้วยแล้วถามว่าโค้ชเหล่านั้น มีเงินมีทองมาจากอะไรก็แม่งขายโค้ชไม่ได้มาเป็นแม่ค้าแบบพิมพ์ริพายเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่า เรื่องของการแยกแยะอันไหนของจริง อันไหนของเก๊ อันนี้สำคัญที่สุด นะ ว่ากันแบบนี้ส่วนในเรื่องของการเดินทางชาวราศีธนูอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเจรจาบางท่านอาจจะอยู่ในแวดวง ผู้บริหารบางท่านเป็นศาสตราจารย์บางท่านเป็นรองศาสตราจารย์บางท่านเป็นรองเป็นด็อกเตอร์บางท่านมียศถาบรรดาศักดิ์อยู่ในผู้บริหารระดับประเทศ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีเรื่องของแรงเสียดทานค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นอบตอบจอบหอะไรพวกนี้ จะมีแรงเสียดทานค่อนข้างมากหรืออาจจะหมายความว่า ศัตรูที่เรามองไม่เห็น ศัตรูที่มองเห็นเนี่ยไม่มีอะไรหรอกไม่ชอบกินหน้าศัตรูเหี้ยอะไรเงี้ย รู้มึงเนี่ยกูระวังตัวแล้วถ้ามึงมาเนี่ยกูระวังตัวแต่ไอคนที่เข้ามาแล้วแบบเขาเรียกว่าเข้ามาแบบไม่รู้ตัว เข้ามาโดยรูปแบบเป็นมิตรแต่เบื้องหลังแล้วกำลังมีอะไรบางอย่าง นะอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยมันขึ้นมาชัดขนาดนี้ก็ต้องหมายความว่ามันมี กลุ่มคนหรือว่ามีใครบางคน ที่กำลัง คิดไม่ดีกับเรา อยากจะหักหลังเรา อยากจะเอาเปรียบเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่าไว้ใจคนถึง 100% เพราะชาวราศีธนูต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติของเราด้วย ชาวราศีนี้ถ้าให้ใจไปแล้วจะเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นคนรัก ถ้าเข้ามาให้เลยเต็มร้อยเลย แต่หลังจากนั้นพอพวกเขาสุขสบายชีวิตดีขึ้น เมื่อไหร่จะคืนตังกูไม่ใช่ไม่เมื่อไหร่จะไหว้ลูกหนี้ เพื่อนสนิท เมื่อไหร่จะคืนตังคะ ลูกป่วยอีกแล้วล่ะสาธุเฮียขอให้แม่งเป็นจริง อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็มักจะเสียศูนย์กับเรื่องของอะไร คนที่เราไว้ใจ แล้วใครที่กำลังคิดว่าอาจารย์หนูอยากจะเริ่มลงมือตอนนี้เลยแล้วก็ไอตอนเนี้ยมันเริ่มมาตั้งแต่6 เดือนที่แล้วแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นจำไว้ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนโลกใบนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินตัวเองถ้าอยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมต่างๆเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ให้เริ่มจากการเปลี่ยนตัวเองก่อนเลย ตัวเราเนี่ยต้องเริ่มก้าวแรกจำไว้ว่า ความฉลาดทางร่างกาย สำคัญที่สุดสำคัญมากกว่า EQ สำคัญมากกว่า IQ เพราะการลงมือทำ จะเป็นกระบวนการที่ส่งผลไปเรื่องของความอดทน เรื่องของความฉลาดเพราะนั้นถึงจะฉลาดโคตรพ่อโคตรแม่ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีผลอะไร เราจะเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเสมอ ขณะที่เราอยู่นิ่งๆเฉยๆจำไว้ว่าเปลือกโลกเนี่ยที่วันเนี้ยอาจารย์ตื่นมาเฮ้ยไอ้เหี้ยแผ่นดินไหวจริงเหรอถามลูกลูกบอกแผ่นดินไหวลูก เนี่ยไหวอย่างนี้เลยพ่อลูกมันสั่นงี้ถามว่าพ่อรู้เรื่องหรือเปล่าอาจารย์หลับ ไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นขอให้เริ่มลงมือทำ ขอให้วางแผนดีๆอย่างน้อยให้มันพังในกระดาษก็ยังดีแล้วสิ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไปมันเป็นในแง่ในเรื่องของ จิตใจจิตวิญญาณของเราบางครั้งอาจารย์นั่งดูคลิปที่ตึกกำลังถล่ม ถ้าตรงนั้นสมมุตินะแค่สมมุติว่าถ้าตรงนั้น เป็น ลูกเราล่ะ นะที่เขาไปทำงานอยู่นั้นหรือเป็นเมียเราล่ะแค่สมมุตินะแต่จริงๆไม่ใช่เป็น แล้ววันนี้เราไม่เคยได้ ให้ตังค์เขาเลย ไม่เคยพาเมียไปกินอาหารดีๆเลยไม่เคยพาลูกไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันเลย แล้ววันนั้นมันก็มาไม่ถึงอาจารย์ก็มันคิดอะไรได้หลายอย่างนะจากเหตุการณ์เหล่านี้ ถ้าคิดจะทำอะไรที่เกิดความสุขกับคนที่เรารักให้ทำเดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้น แล้วถ้าท่านใด นะ กำลังอยากจะขายบ้านขายที่ขายทางตรงนี้อาจารย์สร้างเพจขึ้นมา เทพที่ดินนะเอาเข้าไปโพสต์ไม่ต้องไปหาอาจารย์ใน Messenger ไม่ต้องเพราะว่าอาจารย์จะไม่ตอบไม่มีเวลาตอบนะว่ากันเช่นนี้ละกันสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นธาตุอะไรในทางฮวงจุ้ย ใช้สีอะไรดีอาจารย์ หนูควรจะทำอาชีพอะไรนะมันมีในเรื่องของลักษณะของอาชีพต่างๆตามธาตุอยากจะรู้ว่าตัวเองเกิดธาตุอะไรอาชีพอะไรที่เหมาะสมสามารถที่จะถามอาจารย์ได้นะถามได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าจะจัดน้ำจิ้มก็รับเพราะว่าทำทุกวันนี้ก็เพื่อ ตังที่ราคาอ้าว สำหรับชาวราศีธนูเนี่ย สิ่งที่จะต้องจัดการอันดับแรกเลยคือไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครมารู้จัก เรามากเกินไปไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครเข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเรามากเกินไปนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีเพื่อนฝูงหรือว่าคนเพิ่งรู้จัก เข้ามาจัดงานในบ้านมีการ กิจกรรมกันในบ้านอันนี้จะส่งผลในเรื่องของความผิดพลาด ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูได้เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆบางครั้ง เราก็ไปทำกิจกรรมข้างนอกก็ได้จะเจอเพื่อนใหม่เจออะไรก็แล้วแต่ นะช่วงนี้ในบ้านถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่ จะทำให้เราเดือดร้อนด้วยอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปให้สัก2ใบ การดูดวงเนี่ย มันหมายอาการ ที่เรา รู้ล่วงหน้าไว้ถึงจะไม่ 100% ก็ยังดีกว่าที่เราไม่รู้อะไรเลยนะ สังเกตไหมว่าทำไม คนที่เป็นนักลงทุนเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมักจะเชื่อในเรื่องของ ดวงในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย คนเหล่านี้ไม่ประมาท นะ เล็ดสามถ้วย อุ้ยตายหายแล้วอย่างที่อาจารย์บอกไป การเจอ การพบเจอการได้เห็นอะไรใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมอะไร ที่มันจะเกิดขึ้นอาจารย์ไม่แนะนำว่า ไม่ให้จัดในบ้าน บ้านจะเป็นที่อยู่อาศัยจะเป็นบ้านก็ได้คอนโดก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความเป็นส่วนตัวไม่แนะนำให้ มีใครเข้ามาทำกิจกรรมในบ้านจะเกิดความเดือดร้อนกับเราเราอาจจะรู้สึกสนุกแต่บางครั้งคนก็อาจจะรู้จุดอ่อนเราได้นะว่ากันแบบนี้เลย หลังจากนี้อาจารย์เทพก็จะพูดถึงเรื่องของ กระเป๋าสตางค์ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อาจารย์ต้องมาพูดอยู่อย่างนี้ซ้ำๆอาจารย์เริ่มมีความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ ถ้าเกือบ10 ปีที่แล้วนะ เกือบ10 ปีที่แล้ว แล้วสิ่งนั้นมันส่งผลให้ชีวิตของอาจารย์หรือว่าใจของอาจารย์เนี่ยมันใหญ่มากขึ้นจากที่แบบเฮ้ยยังไงก็ข้าวแกงมาจบก๋วยเตี๋ยวจบ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาว แบบนี้เป็นของขวัญให้กับตัวเอง อาจารย์ก็เริ่มทำอะไรที่ กล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น กล้าที่จะใช้เงินมากขึ้น มันก็ส่งผลให้มันมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นการที่เราคิดแบบนี้มันก็ได้อยู่เท่านี้แต่เมื่อสมองหรือว่าความคิดเรามันเปิดใหญ่เข้าไปอีกการตัดสินใจของเรามันก็ใหญ่เข้าไปอีกแต่ก็ต้องระวังตัวระหว่างทางเพราะฉะนั้นกิน เที่ยวในรูปแบบที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการพนันอะไรเหล่านี้อาจารย์บอกเลยว่ายังไงก็ไม่จนกินให้ท้องแตกกินให้ขี้แตกกินแล้วเดี๋ยวกลับมากินยังไงก็ไม่จน หนังสือเล่มนี้เขียนด้วยคุณคาเมดะอาจารย์เนี่ยไปเจอหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่กลายเป็นว่ามันหันหน้าเข้าหาอาจารย์ขณะที่อาจารย์กำลังเดินไปซื้อตั๋ว MRT รถไฟใต้ดินสถานีพระราม 9ไปเจอเล่มนี้เดินดิ่งเข้าไปแล้วเปิดหน้าหลังเปิดตรงกลางอ่านตัดสินใจซื้อมาในราคา150 บาทเนื้อหาเขาบอกเลยว่าถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงิน ให้เริ่มจากการเปลี่ยน กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์เป็นเหมือนที่อยู่อาศัยกระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา เพราะฉะนั้น มนุษย์ย่อมอยากถูกให้เกียรติเงินทองก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในหนังสือเขาบอกเลยถ้าวันนี้เราปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพเงินจะหาทางกลับมาหาเราเองเพราะฉะนั้นเรามีบ้านให้เขาอยู่หรือยัง เรามีที่อยู่อาศัยให้กับเขาหรือยัง เงินทองชอบความสวยเงินทองชอบความ ปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยซิปรูดได้ ซิปรูดได้แบบนี้ 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิกสำหรับรุ่นพรีเมียม 29,700 แล้วจะเป็นไหมอาจารย์ต้องเป็นกระเป๋าอาจารย์เทพเป็นหนังบัวอาจารย์เทพอาจารย์ทำมาอีกรุ่นนะรุ่นนี้ 99,000 ไอ้โชว์หน่อยขอโชว์หน่อยดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไร รุ่นนี้ รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นหนังม้านะที่อาจารย์ทำมาเนี่ยหนังม้าชนิดพิเศษเขาเรียกหนังม้าจักรพรรดิ 99,000 อันนี้เป็นหนังม้าอยู่ด้านนอกด้านในเป็นหนังวัวเป็นหนังวัวปกติก็คือหนังวัวพิเศษอิตาลีนะส่วนเรื่องของการปลุกเสกพิธีต่างๆอาจารย์ก็ทำตาม ความเชื่อ เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์หนึ่งใบมันสามารถแปลงเป็นเงินหลายล้านได้จริงเหรออาจารย์ขอย้อนกลับไปในสมัยตอนที่ ยังไม่มีความเชื่อ ในเรื่องของการดูดวงไม่เชื่ออะไรเลยยายทักก็ไม่เชื่อแต่ยายเนี่ยอาจารย์เชื่อนะ เชื่อก็เพราะเราโดนกับตัวเองอาจารย์มีเจออุบัติเหตุใหญ่ๆเนี่ย น่าจะสองครั้งนะขับมอไซค์แล้วไปคว่ำกับเฮียบอยนะอีกครั้งหนึ่งโดนมอไซค์มาอาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรกับมอไซค์ขับรถเนี่ยแม่งก็ต้องถอยหลังไปทับมอไซค์ก็งงชิบหายเลยกับชีวิต แต่ครั้งที่ยายอาจารย์เตือนเนี่ยมันเป็นช่วงที่อาจารย์หัวเลี้ยวหัวต่อ เรียนอยู่ม.4 เรียนอยู่โรงเรียนศรีประทาโรงเรียนเดียวกับคุณอ๋อมสกาวใจเนี่ย แต่อาจารย์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาตรงๆก็คือเกเรนะ เกเรมากก็เป็น ขับมอไซค์จะไปกิน เหล้ากับเพื่อนเนี่ยชื่อว่าไอ้ก้าตึก4ชั้นเขาเรียกว่า รูฟท็อปอย่างดีเลยบ้านขายเตาถ่าน ไปขากลับเนี่ย กำลังจะไปเอาอะไรสักอย่างหนึ่งที่บ้านตรงสามแยกบางกะปิเนี่ย ช่วงที่มันไฟเหลืองและเตรียมจะแดงอาจารย์ก็ยังไปได้แต่ไอ้รถยนต์เนี่ยแม่งวิ่งพุ่งเข้ามาชนกับอาจารย์ไอ้บอยเนี่ยหน้าซีดหน้าเซียวเลยเลือดไหลไม่หยุด แต่ไอ้ตรงข้ามขณะที่รถคว่ำน่ะมันก็มีคลินิกไอ้บอยก็เข้าไปทำแผลอาจารย์นี่ก็ถลอกเหมือนกันพอใช้ได้ แต่ไม่หนักเท่าไอ้บอยไอ้บอยหนักหนักเกือบ100 โลนะไอ้เนี่ยเด็กรุ่นน้องมันก็ไปกับอาจารย์ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแต่ครั้งที่สองเนี่ยครั้งนี้เนี่ยยายเป็นคนเตือนอีกครั้งหนึ่ง ความประมาท นะอาจารย์โดนรถมอเตอร์ไซค์ชนมันมีช่วงหนึ่งที่หลังจากที่อาจารย์เนี่ย โดนรถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วก็มันก็ หลังจากนั้นทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นนะหยุดงานไปเกือบเดือน ก็แปลว่ารายได้หายไปเป็นหมื่นหายไปเป็นหมื่นก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่มีความมั่นคงเลยว่ะ แต่ก็ยังต้องทำแต่ขณะที่อาจารย์ไปเล่นดนตรีอาจารย์ก็จะมีเป้ของอาจารย์ใบหนึ่งแล้วก็จะซื้อกระเป๋าเป้เพื่อจะใส่ รองเท้าเสื้อผ้ามือสองกางเกงอะไรพวกเนี้ยรู้ว่าคนไทยอ๋อชอบรีวายชอบเนื้อทรายชอบเนื้อทรายไอ้หายบิ๊กอีให้หน่อยซื้อเรา ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของกางเกงจริงปลอมดูแค่ cutting ของมันดูแค่การตัดเย็บก็ติดไปก็ขายได้ส่วนใหญ่โดนชักดาบนะก็ไม่เป็นไร แต่ไอ้หนังสือเล่มเนี้ยมันทำให้อาจารย์ตัดสินใจบางอย่างก็คือซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ เนี่ยรุ่นเนี้ยไม่ใช่รุ่นนี้แบบเนี้ย เกือบ 20,000 บาทในช่วงนั้นก็ถือว่ามันก็มีงานพิเศษอะไรเข้ามาเนี่ยก็พอมีกำลังอยู่บ้างอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อหลังจากนั้นไม่นาน หมดตูด ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยหลังจากซื้อกระเป๋าแล้วว่าแต่ความเชื่อลึกๆเราก็เชื่อว่ากระเป๋าน่าจะดึงดูดเงินให้กับเราได้นะ แล้วถามว่าจริงหรือเปล่า สำหรับอาจารย์จริง มันมีอยู่วันหนึ่งขณะที่อาจารย์นอนหลับอยู่ในช่วงบ่ายเนี่ยเพื่อนอาจารย์ก็โทรมาหาอาจารย์เรียนด้วยกันที่โรงเรียนศิลปะก็คือไทยวิจิตรศิลปะตอนนี้เจ๊งหมดแล้ว เรียนบูรณพลก็เจ๊งเรียนไทยวิจิตรศิลปะก็เจ๊งนะมันก็โทรมาหาอาจารย์อะโหล ชวนอาจารย์ทำ YouTube มันบอกเลยว่าเฮ้ยมึงไม่รู้หรอวะไอ้เหี้ยว่าเขาทำ YouTube มึงเอาแต่ดู YouTube ไอ้เหี้ยดูแต่หนังโป๊ ถ้ามึงทำแบบเนี้ยมึงจะได้เงินแบบนู้นแบบนั้นมันก็ขับมอไซค์มากับเมียมันสองคน มาสอนอาจารย์ทำ YouTube คอมพิวเตอร์เก่าๆเครื่องหนึ่งก็เริ่มทำมันก็สอนมึงกดแบบนี้จะได้แบบนี้ตรงนี้ถ้าตรงนี้ผิดมึงก็กลับมาตรงนี้อาจารย์ก็เริ่มฝึกเริ่มฝึกเริ่มฝึก การฝึกฝนทักษะการ ลงมือทำโคตรสำคัญฝึกจนเป็นฝึกจนโอเคเขาทีละตื่นมาฝึกกลับมาจากทำงานฝึกฝึกฝึกเดือนแรกไม่มีเงินเดือนไม่อะไรเลย แต่อาจารย์ก็ทำไปทำไปทำไป ประมาณ3 เดือนนี่แหละนะก็เริ่มมีเงินจาก YouTube เข้ามาได้ค่าบ้านได้ค่าน้ำได้ค่าอะไรพวกเนี้ยอาจารย์ก็รู้สึกเฮ้ยไอ้ที่มันเป็นไปได้นี่หว่า เราก็รู้สึกเฮ้ยมันทำได้นะแต่กฎคูณ200เนี่ยอาจารย์บอกเลยมีความสำคัญมาก มีความสำคัญมากหลายๆท่าน ลงมือทำไม่เท่าไหร่แล้วก็ถอดใจจำไว้ว่าทุกอย่างถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเราเป็นนักธุรกิจจำไว้เลยว่า3 เดือน6 เดือนแรกเราไม่มีรายได้เข้ามามีแต่รายจ่ายอันนี้คือชีวิตของผู้ประกอบการ5 ปีแรก อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก 5% ที่รอดแต่ภายใน10 ปีจะเหลือเพียงแค่1 ใน 100ที่รอดออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันก็จะเป็นไปตามนี้แต่ถามว่าถ้าเกิดเราทำงานประจำล่ะอาจารย์ถ้าวันใดเขาเลิกจ้างเราก็เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงเหมือนกัน อาจารย์เนี่ยถึงไม่ได้เงินอาจารย์ก็ทำไม่ได้เงินก็ทำ สิ่งที่สำคัญให้จำไว้ว่าถ้าจะซื้อกระเป๋าให้กับตัวเองอย่าลืมเรื่องของกฎคูณ200หมายความว่าราคากระเป๋า คูณ200นั่นคือรายได้ที่เราจะได้ต่อปี นะ แล้วขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกเนี่ย บางท่านอาจจะหมายความว่าเฮ้ย แล้วจำเป็นที่จะต้องซื้อกระเป๋าของอาจารย์เทพคนเดียวหรือเปล่า ศรัทธาหมอดูท่านใดชอบหมอดูท่านใดที่เขาขายกระเป๋าซื้อใช้ได้เหมือนกัน ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน หรือจะไปซื้อแบรนด์อะไรก็แล้วแต่แบรนด์หลุยส์วิตตองพาด้ากุชชงกุชชี่แอร์มงแอร์เมสใช้ได้เหมือนกันแล้วถามว่าปลุกเสกยังก็เอาไปให้ พระปลุกเสกให้ก็ไม่เห็นยาก ใช้ได้เหมือนกันขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงสวยแบบนี้นี่หนังม้าจะเป็นแบบนี้จะมีความเงาจะมีออร่าของมันอยู่สำหรับหนังม้าเอ้ยดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเอาเหอะเศรษฐีเห็นเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า คนในลักษณะเดียวกันจะมองกันออกเสมอ นะว่ากันแบบนี้ละกันอาจารย์เทพขาแล้วต้องใช้เมื่อไหร่ดีกระเป๋าสวยๆอย่างเงี้ยใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวยเนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วยไอ้ไข่เนี่ยงดเลยเพราะว่าเนี่ยไข่ไม่ได้ เงินน่าจะไปติดเดี๋ยวอาจารย์ทิ้งท้ายกันด้วยโครงการสะพานบุญ เพื่อพี่น้องผู้พิการของพวกเรา นะโครงการนี้ทำมาประมาณเกือบ3 ปีแล้วได้รถประมาณ200กว่าคันเกือบ300คันถ้าอาจารย์แบบไม่ได้จด ก็น่าจะประมาณนี้ของเด็กๆเนี่ยได้ไป100กว่าคันสำหรับของผู้ใหญ่ ได้80คันแล้วก็ก่อนหน้านี้อีก มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์ในช่วงที่ทำแรกๆเนี่ยมีเงินเข้ามาประมาณสัก 60,000 มั้ง อาจารย์ก็ดึงแม่งหมดเลยดึงหมดเลยทีหลังบอกคราวหน้าเฮ้ยต้องเก็บก้นถุงไว้ ดึงเงิน 60,000 ไปเอาไป ซื้อรถวีลแชร์ให้กับโครงการหนึ่งของเด็กแต่อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยจำนวนเงิน 60,000 แต่ได้รถมา5คัน จำได้เลยว่า 60,000 ได้5คันเฮีย แพงชิบหายจากการที่เราได้เห็นภาพตรงนั้นน่ะ เรารู้สึกไม่แฟร์กับเด็กว่ะ มันน้อยเกินไปแล้วตรงนั้นเขาบอกว่าเขาผลิตกันเองโอเคเราไม่รู้ถึงมือหรือเปล่าจริงๆเราก็ไม่ควรจะคิดเยอะขนาดนั้นแต่ด้วยความเป็นอาจารย์เทพ นะ 60,000 มันน่าจะได้มากกว่านี้นี่ก็คิดไปคิดมาแล้วก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเฮ้ยมันมีรถมือสองจากญี่ปุ่นนี่หว่า รถเด็กพิการแล้วของญี่ปุ่นมันโอเคอยู่แล้วแล้วราคาถูกได้แม่งเป็นร้อยคันเลยนะเว้ย หลังจากนั้นอาจารย์ก็ตัดสินใจเลยซื้อเอง ได้เป็นร้อยคันเงิน100,000เนี่ยได้รถวีลแชร์ไปเพียบเลย 20-30 คันกับ5คันเนี่ยมันคนละเรื่องก็กลายเป็นว่าคิดใหม่ทำใหม่ให้มันได้คุ้มที่สุดกับเงินที่พวกเราได้ทำบุญร่วมกันนะ 120-898-0765 ครั้งล่าสุดอาจารย์นำไปส่งอยู่40คัน อนามัยเชียงใหม่5คันส่งไปที่สภ.ท่านใด อยากจะได้รถวีลแชร์ไปให้เสด็จพ่อเสด็จแม่หรือว่าของ ใครของเราก็ได้นะก็ให้โทรไปที่สวพ91แต่คราวนี้ปีนี้ อาจารย์คิดว่าจะซื้อรถวีลแชร์เนี่ยลดลงมา50สมมุติว่าเงิน100,000จะซื้อเพียง 50,000 อีก 50,000 อาจารย์จะซื้อแพมเพิร์ส เพื่อส่งต่อความดีบุญนี้ไม่ใช่ของอาจารย์เทพบุญนี้เป็นของพี่น้องทุกคนเป็นของที่รักขาที่รักขา นะ โลกใบนี้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมาก คนยุคเบบี้บูมหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ของอาจารย์ เป็นรุ่นที่โชคดีที่สุดคือช่วงหลังสงครามโลกทุกอย่างเริ่มกลับมาดีขึ้นแต่หลังในช่วงเราเนี่ยเป็นช่วงชุลมุนคือเหมือนกับช่วงสงครามโลกแต่ มันเป็นสงครามไม่ถึงกับเย็นทั้งเย็นทั้งร้อนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องปรับตัวให้มาก อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีธนูพบแต่ความ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรวยที่ละขา